แม่น้อยสิเฮ็ดปิ้งย่างกินผู้เดียวเนาะค่ะพ่อใหญ่บ่กินนำแม่น้อยก็สิหมักตับไก่ก่อนนะคะ ตับไก่แม่น้อยก็จะใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไป ใส่ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ น้ำตาลนิดเดียวนะคะ ใส่ซ้ำนี่ค่ะ แล้วก็คนให้มันเข้ากันนะคะ ตับไก่เวลาถืกเกลือเห็นบ่คะจากสีดำๆสิกลายเป็นเปลี่ยนสีนะคะ เห็นบ่คะ พอถืกเกลือปุ๊บตับไก่เขาสิเปลี่ยนสีทันทีนะคะ นี่ก็จะใส่เป็น ซอสปรุงรสนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วแม่น้อยก็จะหมักไว้ประมาณ30นาทีเนาะค่ะให้เครื่องมันเข้าเพราะว่าเดี๋ยวพอดีหมักไว้เสร็จเรียบร้อยก็ตั้งโต๊ะตั้งหยังเสร็จก็ปิ้งได้พอดีเนาะค่ะ เสร็จแล้วค่ะสำหรับการหมักตับไก่นะคะ อันต่อไปแม่น้อยจะหมักหนวดปลาหมึกนะคะ หนวดปลาหมึกก็บ่มีหยังหลายแม่น้อยก็ใส่ผงชูรสลงไปค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยนะคะก็ดึงรสนิดเดียวนะคะ เกลือค่ะ เกลือนี่เขาใส่ หลายนิดนึงนะคะเพราะว่าหนวดปลาหมึกของแม่น้อยมันจะจืดนะคะเป็นหนวดปลาหมึกที่เป็นปลาหมึกที่แช่แข็งนะคะ ดังนั้นแม่น้อยก็สิใส่เกลือให้มันหลายจักหน่อยนะคะ ให้มันซึมเข้าน้ำเนาะค่ะ แต่ก็บ่ถึงกับเข้มนะคะใส่ให้มันได้รสชาตินะคะพี่น้องต้องกะเอาเพราะว่า ในปริมาณของเกลือเนี่ยแม่น้อยก็บอกบ่ได้เพราะว่าแต่ละคนเฮ็ดน้อยเฮ็ดหลายบ่คือกันเนาะค่ะจากนั้นแม่น้อยก็จะ ใส่ซอสปรุงรสลงค่ะ เขาจะหมักให้ สีมันสวยพอที่ว่าเขาไปย่างแล้วนี่สีสิน่ากินนะคะ นี่ค่ะเขาก็จะหมัก ทิ้งไว้เหมือนกันค่ะ30นาทีหรือชั่วโมงนึงนะคะแต่ว่าแม่น้อยว่า30นาทีก็พอแล้วเนาะค่ะเพราะเขากินปิ้งย่างเขายังมีน้ำจิ้มอยู่นะคะ ค่ะนี่ก็คือการหมักปลาหมึกนะคะเสร็จไปแล้วหนึ่งอย่างนะคะ นี่นะก็จะหมักเนื้อนะคะเดี๋ยวล้างช้อนก่อนนะคะ ที่บ่ใส่มือเพราะว่า มันเป็นอาหาร3อย่าง3ชนิดกันเนาะค่ะ แต่ว่าเราปิ้งกับปิ้งคือกันบ่คือเก่าแต่ว่ามันบ่อยากให้มันผสมกินผสมหยังกันในช่วงเขา หมักนะคะอันนี้ก็จะเป็นเนื้อติดมันนะคะแม่น้อยใส่เป็นเนื้อติดมันเนาะค่ะเนื้อเศษติดมันนะคะเพราะว่ากินผู้เดียวบ่หมดดอกค่ะอันที่หมักไว้อาจจะได้กินต่อมื้ออื่นอีกนะคะ นี่ก็หมักประมาณนี้ ผงชูรสค่ะ น้ำตาล นี่แม่จะออกให้ออกหวานเข้มนะคะ เกลือ นิดหน่อย พริกไทยดำนะคะ พริกไทยดำบดหยาบนะคะ สิเฮ็ดเป็นแบบว่าเนื้อ หมักเนื้อสูตรพริกไทยดำนะคะดังนั้นจะเน้นพริกไทยดำนะคะเพราะว่าเนื้อเนี่ยมันจะมีกลิ่นคาวนะคะแต่ว่าแม่น้อยบ่ใส่กระเทียมนะคะแม่น้อยใส่เป็น พริกไทยดำแทนนะคะเพื่อเพิ่มความหอมดับกลิ่นคาวนะคะ ใส่น้ำมันหอยนิดนึงค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเบิ่งน้ำจิ้มกันจ้า เฮ็ดน้ำจิ้มกันนะคะมื้อนี้แม่น้อยจะเฮ็ดน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่ขิงนะคะ บ่มีหยังหลายค่ะใส่ขิงลงไป ใส่กระเทียมลงไปนะคะ ตำขิงกับกระเทียมให้แหลกก่อนนะคะ พี่น้องสิเอาละเอียดกับใส่เครื่องปั่นได้นะคะหรือว่าสิใส่โคกหินตำก็ได้นะคะแต่ว่าแม่น้อยบ่มีโคกหินนะคะส่วนเครื่องปั่นมีอยู่ค่ะแต่ว่าแม่น้อยบ่ใส่นะคะมันพอกระเทินเนาะค่ะ อีกอย่างหนึ่งส่วนมากจะเป็นพวกส้มตำนี่แม่น้อยบ่มักใส่เครื่องนะคะถ้าบ่จำเป็น ตำเอาเองค่ะ บ่แหลกแต่ว่ามันก็ได้ความแซ่บกว่ากันนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะค่ะอันนี้บอกเราว่าแม่น้อยใส่วิธีนี้นะคะจากนั้นก็ใส่พริกสดลงไปค่ะเขียวแดงเพื่อความสวยงามนำเนาะค่ะ ตำพริกให้แหลกก่อนนะคะ นี่ก็สิได้แหลกประมาณนึงล่ะค่ะเพราะว่า ตำครกบ่แม่นครกหินเนาะค่ะก็ได้แหลกส่ำครกธรรมดาเฮานี่แหละค่ะ เอาละค่ะ พอสังเขป จากนั้นเราก็จะใส่เกลือนะคะ นี่คือเกลือนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำตาลนะคะ เปรี้ยวหวานนะคะ น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดแม่ใหญ่น้อยบ่นี่บ่มักใส่น้ำบักนาวนะคะ แต่ว่าพี่น้องสิเปลี่ยนเป็นน้ำบักนาวก็ได้นะคะ อันนี้แล้วแต่ความมักเนาะค่ะ แม่ใหญ่ว่าการใส่น้ำส้มสายชูในน้ำจิ้มซีฟู้ดรสชาติมันจะ เสด็จสะดวกกว่ากันนะคะ จากนั้นเราก็จะคนให้เข้ากันนะคะ แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรนี้ของแม่ใหญ่น้อยบ่ใส่น้ำปลานะคะ เน้นย้ำนะคะว่าบ่ใส่น้ำปลานะคะ ใส่เกลือแทนนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเฮ็ดได้หลายสูตรเนาะค่ะแม่น้อยก็เฮ็ดไว้ให้เบิ่งหลายอย่างแล้วนะคะ พี่น้องต้องไปเปิดเบิ่งนะคะ ในหมวดน้ำจิ้มนะคะ แจ่วน้ำพริกต่างๆนะคะ แม่น้อยจัดหมวดหมู่ไว้แต่ละคลิปให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นแม่น้อยก็จะชิมก่อนนะคะ เปรี้ยวพอแล้ว น้ำตาล นิดหน่อยนะคะ ขาดหวาน เติมเค็มอีกนิดนึงนะคะ เปรี้ยวเค็มหวานสามรสเผ็ดสี่รสนะคะ เผ็ดเปรี้ยวเค็มหวานเลยค่ะ จากนั้นแล้วค่ะ นี่คือน้ำจิ้มซีฟู้ดของแม่ยายน้อยนะคะ สูตรใส่ขิงนะคะ เห็นบ่คะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมเบิ่งกันนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันจ้า แล้วก็นี่หนึ่งความสุขเล็กๆน้อยๆในการ ใช้ชีวิตของแม่ยายน้อยเนาะค่ะ กระทะน้อยนะคะมื้อนี้ก็กินอยู่นอกบ้านเนาะค่ะ พ่อใหญ่ก็นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ มื้อนี้ใส่กล้องมือถือถ่ายเนาะค่ะ พร้อมจะได้อัพไวขึ้นนะคะ ปิ้งย่างเฮาก็พร้อมที่จะกินแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจะมาชิมกันนะคะ นี่ความสุขของแม่ยายน้อยนะคะ มาชิมกันนะคะ นี่คือเนื้อย่างนะคะ เนื้อย่างนะจ๊ะ เนื้อย่างนะจ๊ะ แม่ยายน้อยหาผักก่อนค่ะ ซิมให้เบิ่งเป็นย่างๆไปนะคะ เนื้อย่างจิ้มแจ่ว น้ำพริก จิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรใส่ขิงของแม่ยายน้อยนะคะ สุดยอด แซ่บจริงอะไรจริงนะจ๊ะ เอามาชิม หมึกย่างจ้ะ หมึกย่าง น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ สโกน สโกน ความสุขเล็กๆน้อยๆหาได้ในครอบครัวนะคะ พี่น้องก็ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งนะคะ หาความสุขเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวเราจะมาชิมตับกันนะจ๊ะ ตับจ้ะ ตับ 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 ตับจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ดพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ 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 ฮ้อนกระแซ่บ <laughs> อีกคำหนึ่งจ้า รักนะจ้า รักนะ จุ๊บๆ รักจากใจจ้า